ปลา <laughs> พี่น้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดแล้ว อ๋อมาลุ้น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 ได้คือเขาเฮ้ย <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วปลาพี่น้อง มี เต็มคือเขา
หัวหน้าเอ้ยปลากระแยงเต็มปากลาก
ปลา เอาขึ้นไปอีกแล้วแม่ แม่ผุดผุดผุดเต็มคือเก่าปลาแม่ก็มี ไปล่าปลาคอ เหียล่าปลาคอโอ้เหียสีงาม โอ้ แตก <laughs> เสียดายฉันเช่าอยู่ปลาตัวนี้
วัดปลาตัวเดียว
โอ้ยมันสองตัวตั้งแต่มันสองตัว
ตัวเดียว
ตัวนี้ก็โอเคเลยพี่น้องอ๋อนำไปเบิ่งจนว่าจบแล้วมื้อนี้พี่น้องก็เบิ่งก็เบิ่ง โอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย เห็นแล้วปลากระแยงปลากระแยง เห็นแล้ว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  เว้ยปลาแม่กระทึก ปลาแม่กระทึก
โอ้ปลาแย่งหลาย
ปลากระแยงเลย โอ้ยมีแต่น้อยเดียวเลยบาดนี้
เอามาเอาปลาย่าง
เอาปลาย่าง
ปลาพี่น้องพี่น้อง โอ้ยปวดได้บ่เนาะบาดนี้ ปลาขยงปลาขยง
สวัสดีครับ ภาคต่อ EP 3 พี่น้อง หาอยู่หากิน กัดดางลือเหอะ หาปลาพี่น้อง มันมัน
ขึ้นแหแล้วพี่น้องขึ้นแห ว่านแล้วก็ลากเอาปลากระแยง พื้นนั่นจะเอาปลาคอพี่น้อง พื้นนั่นแหอีพีแหไดลีด ขึ้นสามโตแล้วว่างั้น เอามาเบิ่งของแท้บัดนี้พื้นนี่สิเอา ปลากระแยงปลาขาว ว่านไปก่อนจังสิลาก เอา
คนนึงเอาสายยางมาทาปลาไก่
แตกว่าแตกก็ได้คือเก่าพี่น้อง คนหมาน ถึกเลยไหมพี่น้องว่านมาหัน ว่านแล้วก็ล่างลากเอาใส่แหทีลากเอา
ใส่พกไหมเนี่ย
ใส่พกบ่ลูกเลี้ยงที่บ่ปักไว้บ่
เออปักตรงนี้คุย
<laughs> มวนครับพี่น้อง ทีมงานมวนนี่ลิ10 กว่าคน ประมาณนี้แหละมวนมวน ไปแล้วพี่น้อง ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว
รอผ่ามุ้งต้นน่ะ ผ่ามุ้งเจ้ากลางมาบักไก่นะ เออถิ่มไปก่อนเพิ่มแห้งเนี่ย
จอบใช่จอบจอยใช่เอาจอบวันหนึ่ง
ขี่มันก็บ่บ่อนใช่แล้วใช่
อู้ยางเสียแล้วพี่น้องยางเสียแล้ว มุมนั่นแหละมั้งหัน ว่านเอาปลาคอ ปลาโถว่านงามตัวนี้แม่
บ้านเฮ็ดเป็นตัวนี้
ปลาโถ
มันสีฟ้า
โอ้ยเอาไปแล้วนะพี่น้อง
มันถึงสองขวดมึงลงไปเลย
ก็นั่งกันดินก็ไม่มือนะ
จมกันเหรอเถียงกันพร้อมหมดแล้ว ทางไกลวันนี้ก็ไป ไปไปเลยนะเนี่ยไปไปเลยเอาขาดข้อตานั่นไฟฟ้าให้มัน เปลี่ยนมือนั่น เออเขาเรียกมาแล้วล่ะ เรียกให้มาตรฐานเลยหัวหน้า เออไฟมัน
ปลาคอพี่น้อง เห็นหัวดำปื้ดเลยว่าหัน ไปบ่ไปเพิ่นสิไปหนีไปบ่ ปลาหัวดำปื้ดเลย เจอแหเหลียดอยู่อึ้งติงเลยนี่
เอาเพิ่นมาใช่เรื่องดำมัน
ปลาคอแม่ว่าหันแม่
ใช่ไหนมาใช่ไหม
ขึ้นเห็นเลยดิพี่น้อง
เส้นบ่
ออกไปแล้วไปแล้ว
มาเฮ้ย
ดอกนี้เอาขึ้นได้
ปลาว่าหันขึ้นอยู่ซื่อนี่ล่ะ
ล่างไหม
ไม่บ่เจ็
หรือก็ได้แขว
ปลาตัวปลาคอตัวนี้แม่ ขึ้นดี
ไม่มันจะแกงเลยมัน
แหกะถือกัน เอาแหกะคอง เอา เบิ่งล่าปลาคอพี่น้องล่าปลาคอ อุ้ย ถือมันถึงไหมพี่น้องถึงไหมกะโอเคเขาละเบิ่งสิหมานบ่ปะนี่ พอแตกปานใดพี่น้องแต่ว่าเกาะไม้ไปนำ ปลาหลายอยู่ปลาหลายอยู่ ปลาคอยังเอาบ่ทันหมดพี่น้อง
โอ้ยมาเบิ่งพี่ ว่าต้องเบิ่งเอื้อนซ้ำปลาขึ้นหัวเลยบัดนี้ได้เนี่ย
นี่ปลาเขาน้ำแม่ พูด
ผู้วางลางลิงเลยปลาอยู่เสีย
โอ้ปลาเขาน้ำปลาเขาน้ำพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อันนี้เอาปลากระแยงมาเฮานี่
ปลาแย่งครับแหพื้นนี่ปลาแย่ง
พื้นนี่หาลาปลากระแยง ปลาขยง
ปลาขึ้นหัวอยู่เสีย
ปลาพี่น้อง หลายคักหลายคัก
เขาเหือไม่หมดเลยปลา
ปลาน้อยขึ้นมาก่อนแล้ว ปลาเข็งปลากา เตรียมผูกแล้วเลย เตรียมผูก โอ้ยเตรียมผูกเตรียมผูกอันนี้สิเอาปลากระแยงพี่น้อง แหพื้นนี่เป็นแหที่
ไปได้บ่
แหที่แหที่ ว่านไปแล้วก็สิไปลากเอา โอ้แต่งามคือเก่าพี่น้อง
เอาดึง
แล้วก็สิห้าวก็ลากเลยพี่น้องลากเอาปลากระแยง
หลายเอา
สิไล่ออกจากน้ำจังหน่อย เฮ้ยเขาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเขาแล้วไหมเฮ้ยปลายัง ปลาเขาเมียปลาเมีย โอ้ตัวงามตัวงาม เขาเมียเขาเมียพี่น้องโอ้ยตัวสวยเลยเบิ่ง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  ปลาเมียปลาเมีย
น้อย
เอาโยนขึ้นไปแล้วพี่น้องควรแม่ ปลาแม่ นำไปเบิ่งกันนะ เอ้ย นำไปเบิ่งกันนะตัวนี้
ยิงคนผู้เดียวแล้วมัน
อึบ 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 ปลาตัวงาม ตัวงาม พี่น้อง เบิ่งปลาแม่ ปลาแม่ ปลาขาวแม่ ปลากุดแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บครับ เอาใส่ถังไว้กัน โอ้ย เพิ่นปลดไปน้อง พุ่น พุ่น นี่พี่น้อยครับ ทีมงานปลด หาอยู่ หาอยู่ อีกอยู่ นี่ อันนี้ชะโดคือปลาค่อครับนี่
ปลาค่อ ปลาค่อ
ตัวนี้ปลาค่อ ชะโดเก็บแล้วบ่
ชะโดเก็บแล้ว
โอ้ นั่นน่ะ ปลาค่อกะทิ ห้าวขึ้นแต่ละเทื่อนี่บ่น้อยเลยพี่น้อง พุ่น พุ่น ทีมงานกำลังไหลอยู่ อีกยก อีกยกพี่น้อง มัน พี่น้อง ไหล ไหลปลาเข้าแล้ว รอบนี้ มัน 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 เอา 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 มันแล้วมานี่ แหปลาค่อกับแหปลากด สิเป็นจั่งใด มาลุ้น มาลุ้น หมู่ลากเอาปลากด ลากเอาปลากด หมู่นี่เอาปลาค่อ แหนี่ปลาขาว เออ ปลาค่อพี่น้อง แหหลีด มีอีกผืนหนึ่งแหดำก็ลงมา <laughs> ลงมาแล้ว <laughs> แหดำลงมาอีกผืนหนึ่ง เอา ลุ้น ลุ้น ลุ้นอีกรอบ เอา บ่ายแล้ว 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 ได้หลายครั้งแล้ว แต่ก็หาอีกอยู่พี่น้อง ของแท้ ของแท้ ทีมงานเนี่ย
ได้ถุงแล้วอ่ะ
ทีมนั่นคุ้มปลาค่อ
ทีมมันปลาค่อ ทีมนี้ทีมปลาขาว ปลาแยง
ปลาขาว ปลากระแยง ปลากด อ๋อ ถ้าพุ่นกระโปดอยู่ทั้งเทิงพี่น้อง โอ้ จะมาม่วนมื้อนี้ หาอยู่หากิน
ครับ
มีมื้อหมานบ่หมาน มื้อนี้หมาน มื้อนี้
มื้อนี้หมาน จะได้ก็หมานมื้อนี้
กัดไว้แล้วหมาน
มาแต่เฮียนหนึ่งหมานครับคนนี้
ว้า อยู่ในแหเลยพี่น้อง ปลา ปลาขยง ปลาขยง ปลากระแยงบ้านเฮานี่แหละ ปลาขาว
โอ้ ไม้ ไม้กระป๋อง
ไม้กะหลาย ฮะ แม่ เหียปลา เหียปลายังมา ปึ๊ดมาหนึ่ง โอ้โห เหียปลา เหียปลาปึ๊ดมาหนึ่ง อ๋อ มาลุ้น ลุ้น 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 ได้คือเก่า เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปลาพี่น้อง นี่ เต็มคือเก่า
เอาหนาเอ้ย ปลากระแยงเต็มปากลาก
ปลา เอาขึ้นไปอีกแล้วแม่ แม่ ผุ่น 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 เต็มคือเก่า ปลาแม่ก็มี ไป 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 ไปเก็บเพิ่งเครื่องแล้วปะเนี่ย
เอาหนี
มัน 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 โอ้ ผู้วานมักแต่ผู้วานนี่แหละ คือบ่อนอยู่หั่น จ่อๆ เลยเฮา เอามันขึ้นอีกขึ้น
เนี่ยมาห่างแหคือบ่ขึ้น
อ๋อ ปลากระแยงปักแล้วพี่น้อง โอ้ย เจ็บแตน เอาลอง เอา หามันถืก หามันถืก โอ้ย เสียวแต่ ปลากระแยงปักพี่น้อง
มันแล่นมาซักนี่วะ
เอา หว่านใหม่ หว่านใหม่ จังหวะบ่ได้ จังหวะบ่ได้
โอ้ย แต่กี้คือใส่ชุดสีกะจีคืออยู่แต่เดียวเนี่ย
ว่าสิห้าวนะ ปลาตำมานะ อีหยังเนาะบัดนี้ ปลาหยังเนาะ ห้าวพี่น้อง โอ้ ปลาขาว ปลากา ปลากา
ปลาพี่บ่ายยังมานอก
ปลากา ปลากา ผู้หนึ่งก็เก็บปลาทั้งๆ พี่น้อง หมานคักอยู่นี่ กัดดาง ลื้อเหอะพี่น้อง รอบบ่ายได้เป็นกินข้าวมาแล้ว มาเอาต่อ เอาไปหลายแล้ว เป็นถังสองถังแล้วพี่น้อง รอบ่อนอยู่ รอบ่อนอยู่พี่น้อง
ตึกอีกกันนะนี่ไหม
ล่าปลาค่ออยู่
บ่มีไหม
เอาขึ้นหลายแล้วล่ะ แต่ว่าสิเอาอีกจักรอบ เอา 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 เอา
บอกก็ได้ลูกพี่ผู้ใด
อันนี้ล้างแห เอาปลา ปลากระแยงพี่น้อง
ไปเอาแหคืนอยู่ท่าเลี้ยงกันมาอีกไป จับปลาค่อเนี่ย เอ้ย เราไปของเงาไปยังไงเราไปกด
พี่น้อง ปลายังๆ อยู่พี่น้อง เอาขึ้นหลายแล้วก็ยังๆ อยู่ รอบบ่ายแล้ว ตึกจักเทื่อสองเทื่อก็เซานะพี่น้อง ก็พักแล้ว
ปลาค่อบ่ทันได้พอทันได้ซำหนึ่งเนี่ย นี่ว่าทันได้พอ ฟังมันดินี่
บ่ได้ถือผู้ละตัวเดียว
โอ้ย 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 โอ้ย
เรียบร้อยนี่
โอ้ย โอ้ย
บ่
ถึงบ่นะ
เข้ามาหาเจ้าบุญ
คืออยู่ คืออยู่ แหแล้วพี่น้อง ขึ้นแหแล้ว ล่าปลาค่อ แหล่าปลาค่อ โอ้ แหสีงาม โอ้ แต่งามแต่ว่า ปลา <laughs> พี่น้อง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กระโดดเลยวะ ปลาแม่เตะ ปลาทั่วหวานแม่ แตกงาม แตกงาม
ลากมาเนี่ย
มันนี่ลากเด้พี่น้อง อันนี้แหพื้นนี่
โอ้ ปลากด ปลาแยง
เอาปลากระแยง เอาปลาขาว ปลากด เอาปลาน้อยพื้นนี่ สองพื้นนั่น เอาปลาใหญ่ว่าท่านถืออยู่ ปลา
ปลากระแยง
ว้าย เสียวแต่ <laughs> เสียวปักมือ
กินก่อนในแหรถ
เอาลากตี เซียน เซียนอีหลี เซียนแหพี่น้อง หว่านนี่บ่เหลือ แตกคักแตกเนี่ย
นี่แต่แนวเดียวเลยเนี่ยวัด
จอมบ่มีเลย หว่านแต่ละเทื่อ เอา สิลากเอาขึ้นอีกรอบหนึ่งก็พอปะนะรอบนี้ รอบนี้สิพอแล้ว มันอยากบ่ายไปแล้ว เอา ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว เอามือจับเอาเลยปลา ปลาเขาไหม้ ปลาเขาไหม้
เขาไหม้
ปลาเขาไหม้ น้ำขึ้นไหมพี่น้อง
แม่น
น้ำขึ้น ว้าย มือจับเอาเลย
มือจับเอา
มือจับเอาเลย จับเอาน้ำใหม่ จับเอาน้ำใหม่ พุ้น
หลาย มันน้ำขึ้น คันน้ำบ่ขึ้นสนุกเอา
เขาไหม้ ปลาเขาไหม้พี่น้อง
ห้อยหลาย
นี่ห้อยเหยียบ จกเอาในห้อยเลย เก็บอาวุธกัน
เก็บอาวุธ
ไปเอา
บ่แม่นธรรมดาเด้ หัวหน้า บาทสองบ่ได้จับได้ ปลาเนี่ย
จับปลาสองมือ ปลาเซียนเด้อว่ะ
จับปลาสอง
ปลาจิ้มตัวหนึ่งมันตัวน้อยตัวนั้น
บอกว่านี่แหละจับปลาสองมือ
ลองมึง
โอ้ย ขาดอยู่วะ
เอ้ย เบิ่งนี่พี่น้อง ปลาเขาห้อยเขาใหม่
เข้าลงไปแม่นได้รวดปลากระแยง
เอาที่ห้าวอีกรอบนึงกับกะสิพ่อ
มันตัวได้เลยเนี่ย
พุ่นเบ้อ เบิ่งเนี่ย จับเอา จับเอาอยู่
จับเอาโลด เชี่ยน
เฮ้ย นั่น พี่น้องเอาขึ้นอีกแล้วแม่
หลายโพดที่ข้านงุ่ม มันปัก
งุ่มเก็บเอา เก็บเอาเลยเด้พี่น้อง บ่ทันได้สิไปลื้อดาง ลื้อแหอยู่บัดนี้ เอาบัดนี้สิลื้อแห ห้าวมาแล้วพี่น้อง ห้าวมาแล้ว ห้าวมาแล้ว ห้าวมาแล้ว
โอ้ ตำหน่อยบ่
เออ ปลาแยงล่ะลูก
ปลากระแยง ปลากระแยง
ใจเลย
อ๋อ มาแล้ว ห้าวมาแล้ว ห้าวมาแล้ว
ดินเชี่ยแล้ว ย่านคือกัน
มีแต่น้อยเดียวมันวะ
เออ
อาวุธเต็มเลย
เออ
โอ้ย ของไม่ยืดแล้วไม่ผู้ใดบอกว่าซักอยู่กลางคืน
ของไม่ ของไม่ ปลดให้แน่
เบิ่งกันนะ เจ้าบ่ดึงแฮงไหม
นี่อยู่ซื่อกลางๆ ไอ้ไส้
มันติดทางอีกแหละ
นี่อยู่ซื่อนี่ ซื่อเจ้าน่ะ ของมา
ของได้รุ่นแหละ
เอ้ย มาเบิ่ง มาลุ้น มาเบิ่ง
ได้เลย
งวดสุดท้าย ว่าสิเศร้าขนาดงวดนี้ คือสิได้หลายคักแท้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เบิ่งก็เบิ่งลุ้น มาลุ้นงวดนี่
เพิ่งปักสนนองคนกับฟัง
แม่ปักสนนองพุ่นนะ
เอาให้ที่ลงแรง
โอ้ย เราเสียดายปลาค่อใหญ่อยู่ ล้างปลาค่อ เอาปลาค่อใหญ่พร้อมปะนะ
หัวหน้าตามมาติดๆ
เอ้ย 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 แถวนี้แม่พี่น้อง เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง โอ้ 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 เห็นแล้ว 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 เฮ้ย เห็นแล้ว ปลากระแยง ปลากระแยง เห็นแล้ว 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 เว้ย ปลาแม่กระถึก ปลาแม่กระถึก
โอ้ ปลาแยงเหลือหลาย
ปลากระแยงเลย โอ้ย มีแต่น้อยเดียวเลยบาดนี้
เอาปลาแยง
เอาปลาแยง เอาปลาแยง
ปลา พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ปลดได้บ่เนาะบาดนี้ ปลาขะแยง ปลาขะแยง ปลาเซียนชาตรีเอาขึ้นแล้ว โอ้ เราเซียนอีหลีว่ะ ปุ่น ขึ้นไปแล้ว ทีมงานทั้งเทิงปลดบัดนี้ ปลา ทีมงานทั้งเทิงปลดบัดนี้ โอ้ย ตามไปเบิ่งอยู่บัดนี้ มาเบิ่งทีมงานพี่น้อง ทีมงานที่สิมาปลดปลา โถ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง มีแต่น้อยเดียวเลย เต็มไปหมดเลย นี่ปลาขาว อันนี้ปลาแม่ ปลาแม่ ปลาแม่พี่น้อง ปลาแม่ ปลาขาวแม่ มันคือปลาตะเพียนน้ำหน้าเฮาล่ะ แต่ว่าตัวมันสิเปกว่า โดดดีก่อนบ่
ครับ
ตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกัน
แต่อันนี้โดด น้องๆ ปลานั่นนะ อ๋อ พี่น้อง พี่น้อง เอา สิล้างแหแล้วล่ะพี่น้อง
ปลาตัวนี้ปลาเนาะ
สุดยอด สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้หมานคัก หมานคัก
น้าบุญ
จัดอีกแล้วพี่น้อง จัดอีกแล้ว
ความทั้งคนทั้งปลาใช่
เออ มันโลด เปิดฟังเด้
ไป แตกคือเก่า แตกคือเก่า
ไปเลยดิ เดี๋ยวกูดึงเข้าตีนกู เจอกูบ่ต่อ เจอกูบ่ต่อ
ว่าสิเซาแล้วพี่น้อง อดบ่ได้ เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ ปลากระแยงหลาย ปลากระแยงหลายพี่น้อง
มันปลดใส่กัน มีแต่ปลากระแยงนี่
พุ่น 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 โอ้ย ปลดกัน ปลดกันเบิ่งเนี่ย พุ่น พุ่น ปากกา ปากกา กิ่งลงไปแล้ว เดี๋ยวจังหน้าตามไปเอา จอปลาคออยู่พี่น้อง เอาขึ้นหลายแล้ว แต่ว่ามันตม ตมหลาย เอายาก บ้านแล้วก็หาโตยาก มัน มัน
ปลาคอหรอก
แม่น เอาปลาแยงนี่
เอ้ย ปลากระแยงพี่น้อง
เอาแหคนลงมา
เน้นปลาแยง เฮาเน้นปลาแยง คำมา
เน้นปลาแยง
ว่าสิเซา บ่เซาดอก มันได้หลายพี่น้อง เอาอีกรอบมานะ
ยำน้ำหมูบ่ได้ดอกวันนี้
เอามาดู
โอ้ย กำเจ้าว่าได้บาทละหน่อยนะรุด กำเจ้าอะเว้ย ผมก็ยกบ่ดอก
โอ้ย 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 แต่ละรอบแม่พี่น้อง
ปลาแยง
ยอม ยอม
จับมันสิเข้าบ่เข้าเด้ มันตรงลูกดึงอย่างเนาะ น้ำห้วยเนาะ
โอ้ มันขึ้น มันขึ้น
แม่น
พี่น้อง พี่น้อง แต่ละเทีย
มีแต่ไม้เต็ม
แต่ละเทียไหม เอาขึ้นไหม กำลังห่าว กำลังห่าว
ปากแยงอยู่บ่หน่อย
หลายครับ ปลาแยงเต็ม
หลาย
เออ
คือเพิ่งกำกู เออ นี่
เอาบัดนี้สิเป็นเด้ ถือคือเก่า แต่สิได้ซ้ำใด
เออ กูไล่
คือเก่าพี่น้อง หลายคือเก่า หลายคือเก่า โอ้ ถืออยู่ ถืออยู่ โอ้ ปลาแม่ถือตลอดเลย
ปลาแยงเบิ่งเวียง
ว้าย คือเก่า โอ้ย หลายคือเก่า หลายคือเก่า แม่ไปแล้วบัดนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
กูปลดดิ้นอยู่แล้ว
ปลดโลด ปลดปลาดอก
เอาทีมงาน ทีมงาน
แหแล้วไหม ไพวัฒน์
ไพแล้ว ไพแล้ว ไพแล้ว
ไพวัฒน์
ไพแล้ว ไพแล้ว
ใช่แล้ว ไพวัฒน์ มาแม่ผู้หาปลาคอเจ๊งอะ
โอ้ มีไพแล้วเด้พี่น้อง เอามาลุ้น มาลุ้นบัดนี้
ไพได้แหแล้ว จวดจวดเลยพี่
ปลาคอที่ได้บ่บัดนี้ เอา รอบบ่ายพี่น้อง รอบบ่าย เอาไพเด้บังหัน ไพ ไพอยู่ ไพอยู่
เออ สั่งมันตัว ก็ถือ
บ้าคือไพเนาะ เดี๋ยวท่านเห็น ท่านเห็น เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวก็เห็น ชนแล้ว ชนแล้ว สัมผัส สัมผัสแล้ว สัมผัสแล้ว มาลุ้น มาลุ้น
โอ้ย แหกูนี่
สัมผัสแล้ว สัมผัสแล้วพี่น้อง สัมผัสแล้ว
ทางนี้แหละ ตัวใหญ่ดิ 7-8 ขีดบุดิ
โอเค โอเค โอเค
อยู่ซื่อนี่แหละพี่
ชนแล้ว ชนแล้ว
พ้นมาอยู่แถวนี้แหละ
ชนแล้ว ชนแล้วพี่น้อง มีปลาคอวะ ปลาคอ เอา หมุดแล้ว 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 เอา หมุดแล้ว หมุดแล้ว มีลุ้น มีลุ้น
มีลุ้น พี่น้อง อยู่ดอก
เห็นแต่หมวก เห็นแต่หมวก
ว่า 7-8 ขีดพุ่นปลาตัวนี้
อุ้ย
เอาฮือรถ คือที่มีตัวเดียวเลย ฮือรถ
เออ ตัวเดียว
ฮือรถเฮา ฮือรถ ความเลย ฮือรถ ฮือรถบัดนี้
เออ ได้ส่ำใดก็เอาตัว ว่า 7-8 ขีดพุ้นน่ะ ปลาตัวนี้
ลื้อเลยเด้ เคลียร์ เคลียร์ซอย
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน เดี๋ยวพอ
โอ้ย ขึ้นมา เห็นโผล่ขึ้นมา เห็นแล้ว นั่นนั่นนั่น
เออ
โอเคอยู่ โอเคอยู่
แม่นบ่
เห็นขาวแล้ว ขาวมันเดินอยู่
เออ
โอ้ ตัวใส่งาม ใส่งาม
โอ้ มัน
โอ้ย ใหญ่ดิ ใส่งาม ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่อยู่นี่ น้อง
ผมว่า โอ้
เอ้ย เอาขาเตะไปอยู่นี่
หาหกขีดตัว
โอ้ย ใหญ่ๆ ตัวนี้ แหะโลพุ่นละ
หมอ
ปาด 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 โอเคอยู่ โอเค พี่น้อง
โอ้ย ผู้ไทยก็ได้
งามงาม พุ่น สวย สวย
เออครับ
กวาดเลย กวาดเลย โอ้ย หลุดบ่
โอ้ย หลุดแล้ว
นี่ลูกค้า
โอ้ย หลุดแล้ว
ออกแหแล้ว
เออ มันทุบ
มันปีน คือว่าปีน
โอ้ย พี่น้อง
ไล่มั้งไหม
มันปีนเลยล่ะ
ไล่ไหม ไล่ไหม
หลุดเลยแม่
ไล่แล้ว มันออกแล้วเว้ย
อ๋อ โอ้ย สวยพี่น้อย
อุ้ย
ข้อยเหยียบไว้แล้วมันหลุด มันก่อไว้เองแม่
เออ เหยียบไว้มันก่อเสื้อ
เออ
พอคนลงไปมันก็สิฟุ้งออกเลยติบ่ โอ้
บ่ เสียดาย มัน เสียดาย เฮาได้แหงสิไหม
โอ้ เสียดาย เสียดายพี่น้อง อ๋อ ได้ตัวหนึ่งอยู่ โอ้ ตัวใดมันหลุดใหญ่เด้ แต่ว่าใหญ่ ใหญ่กว่าตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวนี้บ่เจ้าอุ้ม
ทำได้ บ่ พอปานกันนี่ล่ะ
พอปานกันมาพี่น้อง
แม่น
เสียดายท่านเจ้าอยู่ปลาตัวนี้
ว่าปลาตัวเดียว
โอ้ย มันสองตัว ตั้งแต่มันสองตัว
ตัวเดียว
ตัวนี้ก็โอเคเลยพี่น้อง อ๋อ นำไปเบิ่งจนว่าจบแล้วมื้อนี้ ตามไปดู ตามไปดู ตามไปดู
เหยียบถึงแยงไปแยงตีนขาดอีกนิด
ตามไปดู โอ้ย ใส่งามคือเก่าพี่น้อง ใส่งาม ใส่งาม ปลาค่อยังเหลือ ปลาค่อยังเหลือ โอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งดินแม่งเข้าไปแล้วนั่น นั่น นั่น งาม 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 ปลาค่อใหญ่พี่น้อง สุดยอดเลย ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ สุดยอด สุดยอด ปลาค่อใหญ่ สรุป สรุปพี่น้อง สรุปผลงาน แต่ปลาน้อยเด้พี่น้องนี่ แต่ปลาน้อย ปลากระแยง ปลาขาว ปลาหยังนี่ ปลาน้อย สองถังพี่น้อง พุ่น เอ้ย เต็มเลย สองถัง นี่ นี่ถังที่สอง โอ้ย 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 ปลาค่อ ปลาค่อขังไว้อยู่พี่น้อง ต่างหาก แยกไว้ต่างหาก สองถัง ยังหากันอีกอยู่พี่น้อง บ่ายแล้วล่ะ สิกลับกันแล้ว พี่น้อง เอาเหอะลงมาเนี่ย เอาไว้คือเก่า หาได้มาล้อมอีกพะนะ พี่น้อง เออ อีกทีแม่บ่โดนก็ได้มาใหม่คือเก่าล่ะพี่น้อง เอา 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 มันๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ